มื้อนี้มีหอยมานำเสนอพี่น้องครับ พอดีนะครับ ช่วงวันหยุดมีโอกาสได้อยู่บ้านนะครับ ก็เลยลงห้วยไปหาอยู่หากินนะครับ แบบวิถีบ้านๆ ตามสไตล์ของช่อง ESAN BANPA STORY ลงงมหอยอยู่ห้วยนะครับ ห้วยแถวบ้าน ห้วยโมง ก็ได้มาหลายเติบอยู่นะครับ หลายกิโลอยู่นะครับเนี่ย หอยหลักๆก็จะเป็นหอยจูบ หรือภาษากลางนะครับ เอิ้นว่าหอยขมนะครับ แล้วก็จะมีหอยชนิดอื่นนำนะครับ ว่าจะเป็นหอยกาบนะครับ นี่ครับ หอยกาบ หอยกาบนะครับ แล้วก็จะมีหอยปังนะครับ หอยปัง หอยเชอรี่ก็มีครับ แต่ก็ได้บ่หลาย หลักๆเลยก็จะเป็นประเภทหอยจูบนะครับ หรือว่าหอยขมในภาษากลางนะครับ บ้านพี่น้องเอิ้นว่าหอยหยังครับ บ้านผมเอิ้นว่าหอยจูบ บางคนก็เอิ้นหอยจุ๊บนะครับ แต่ในภาษากลางก็เอิ้นว่าหอยขมนะครับ เบิ่งแต่ละหมากนะครับ โอ้ย สมบูรณ์หมากใหญ่ครับนี่ ผ่านการล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ คือหอยชนิดนี้นะครับ ถ้าเฮางมมา ถ้าเฮาเฮ็ดกินเลยนะครับ มันจะแหยะ มันจะกินบ่แซ่บนะ เว้าง่ายคือว่างมมาใหม่ๆนี่จะยังบ่เฮ็ดกินนะครับ เพิ่นจะเอามาแช่น้ำไว้หลายๆชั่วโมง เพื่อที่จะให้มันคายดิน คายเศษขี้เหงื่อ เพราะว่าหอยชนิดนี้มันอาจจะกินดินกินเข้าไปนะครับ เพราะว่าสังเกตเบิ่ง เวลาเฮามาแช่น้ำมันจะคายดินออกมา คายเมือกออกมานะครับ เฮาก็ล้างทำความสะอาดออกนะครับ สำหรับผมแล้วก็คือเอามาแช่ไว้นะครับ ตั้งแต่งมมาใหม่ๆ แล้วก็มันคายขี้ดิน คายเหงื่อออก เฮาก็โคเล่โคเล่ล้างนะครับ ทำความสะอาดออกให้มันเกลี้ยงให้มันร่อนนะครับ แล้วก็แช่ สำหรับชุดนี้นะ ผมแช่ข้ามคืนแล้วนะครับ อันนี้คือพร้อมนะครับ ที่จะเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วนะครับ คือสะอาดแล้วนะ สังเกตเบิ่ง มันจะหมากมันจะร่อน มันจะเกลี้ยงดีนะครับเนี่ย ถ้าหากว่าเอามาใหม่ๆมันจะมีขี้ดิน มีขี้เหงื่ออยู่ติดอยู่นี่นะครับ แล้วก็อยู่ด้านในนะครับ หอยมันก็คายขี้เหงื่อออกมา ถือว่าก็เบิดแล้วนะครับ ก็เลยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ หมากงามๆ พี่น้องมักเอาไปเฮ็ดเมนูหยังครับ สำหรับผมนี่คือหลักๆเลยนะครับ มักเอาไปต้มกินกับตำบักหุ่งนะครับ แซ่บดี บางคนก็เอาไปแกง เอาไปอ่อมนะครับ แกงหอยอ่อมหอยเนี่ย เป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่หลายคนมักนะครับ บางคนก็เอาไปเฮ็ดเมนูที่แตกต่างกันไปแต่ละคนนะครับ เพราะว่ามักบ่คือกัน สำหรับผมนี่มักแบบเอาไปต้มกินกับตำบักหุ่งง่ายๆเลยครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆนะครับ นัวๆนี่ ต้มหอยกินกับนี่ โอ้ สุดยอดครับนี่ พี่น้องมักเมนูใดก็สามารถรังสรรค์ได้หลากหลายเมนูนะครับ เป็นหอยอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องบ้านเฮา นิยมนำมารับประทานหรือว่านำมากินนะครับ หอยแบบนี้บ้านผมก็ถือว่าพอมีได้หาอยู่หากินอยู่ครับ ห้วยแถวบ้าน ซึ่งเป็นห้วยโมงนะครับ เป็นห้วยหลักของคนแถวนี้นะครับ แล้วก็มีปูมีปลามีหอย พอให้ได้หาอยู่หากินนะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันยาวๆ ให้กันเรื่อยๆ ต่อไปนะครับผม กับช่องน้อยช่องนี้ ESAN BANPA STORY ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำบายดีกันสู่ผู้สู่คน บ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มทา อำลาพาจากกันไปแล้ว สวัสดีครับ